สวัสดีปีใหม่ 2021 คู่คู่คู่คนนะคะเด้อ ขอพระผู้เป็นเจ้าประทานพรให้กับคู่คู่คู่คนให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะบ่เจ็บบ่ไข้ร่ำรวยร่ำรวยคู่คนค่ะปีใหม่ปีนี้สิมาเริ่มต้นคลิปแรกเป็นการเฮ็ดซีเรียลหมากไม้หรือว่าซีเรียลผลไม้ เพราะว่าซีเรียลนี่เป็นอาหารเช้าของคนอเมริกันที่คู่คนเขาเจ้าก็ต้องกิน กินแล้วก็ไปทำงาน บัดนี้เวลาเฮามาอยู่นี่เฮาก็บ่คุ้นเคยเนาะ แต่ว่ามาปรับโตเข้าแล้วเฮาก็หาเฮ็ดแนวใดที่ว่ามันสิกินได้ มันสิกินแซ่บ และก็มีวิตามิน มีเกลือแร่พิสังให้กับร่างกายเฮา เฮาก็มาเฮ็ด โอเคค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ อะโวคาโดนะคะ เฮาสิเลือกเอาหน่วยที่มันสุกพอสมควร คือบ่สุกมาก แล้วก็คันมันแข็งหลายมันก็กินบ่แซ่บเนาะ มันสิฝาด แต่ว่าคันมันสุกหลายมันก็เละ มันก็บ่ดี เฮาก็สิเอาหน่วยขนาดนี้ล่ะค่ะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นนะคะ Dates หรือว่าอินทผลัมเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ตามความพอใจนะคะ Raisins หรือว่าบ้านเราเรียกว่าลูกเกดนะคะ ก็ใส่ลงไปตามความพอใจนะคะ งาดำคั่วบดละเอียด 1 ช้อนชาค่ะ สตรอเบอรี่ 1 ลูก หั่นเป็นชิ้นเล็กพอคำนะคะ กล้วยสักครึ่งลูกนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ Flax seeds หรือว่าเม็ดแฟลกนะคะ ซึ่งเขาบดละเอียดมาแล้ว 1 ช้อนชานะคะ ทีนี้เราก็จะตามด้วยซีเรียลยี่ห้ออะไรก็ได้ เพราะว่ามีเยอะแยะ อะไรที่เราชอบเราก็ใส่ลงไป อาจจะใส่ 1 อย่าง 2 อย่าง 3 อย่างก็แล้วแต่ว่าเราจะผสมลงไปเพื่อความพอใจนะคะ ลืมบอกไปเม็ดบัว 5-6 เม็ดนะคะ จากนั้นเราจะเติมนมลงไป จะเป็นนมวัวหรือว่านมถั่วเหลือง นมอัลมอนด์อะไรก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ซีเรียลผลไม้ ซึ่งเราจะใส่ผลไม้อะไรก็ได้นะคะ ที่เราชอบเราก็จะใส่เข้าไปเลย ก็จะทำให้เรากินได้ง่ายขึ้น และก็อร่อยขึ้น และทำให้ไม่เบื่อทานง่ายค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ